กล้าที่ขนส่งแล้วปุ๊บถ้ามันไม่มีใบเนี่ย
อืม อืม
ลูกมันก็จะมันนวลที่เกาะลูกมันเนี่ยก็จะหายเลยค่ะ
อืม ไขฮะไขธรรมชาติ
มันก็จะทำเป็นบวม ไปเลยบวมเร็วอะค่ะไม่รักษาผลผลิตด้วย
อืม อืมใช่ครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยทำไมต้องมีใบไปด้วยจะไปป้องกันกระทบกระแทกไม่ใช่ฮะมันเป็นตัวอาหารช่วยเลี้ยง
เก็บค่ะ คือว่าถ้าบางคนที่ว่าเกษตรกรบางคนที่เขาทำใหม่ๆเขาเก็บไม่เป็นแบบนี้แหละค่ะ
อืม
เก็บมาก็ด้วนๆหลังๆจากนั้นมาเราก็แนะนำเขาบอกว่า
อืม
ใบก็รับซื้อนะคะกิโลละ 100เหมือนกับลูก
อืม ใช่เวลาเขาชั่งทั้งใบนะฮะชั่งทั้งใบทั้งใบ
ช่างทั้งใบเลยค่ะ
นั้นยิ่งใบเยอะเท่าไหร่ยิ่งกำไรชาวสวนกำไรนะ ได้เปิดตลาดครั้งแรกใน150ใช่ไหม
เปิดตลาดครั้งแรกเลยเนี่ยผลผลิตที่เมื่อปี58
อืม อืม
58 57เนี่ยค่ะที่เก็บผลผลิตครั้งแรก คือถามว่าเราตั้งแต่ตอนนั้นขายลงเนาะขายลงมันไม่ได้ราคานั้นนะคะ เมื่อเราพัฒนารูปไอ้พวกเนี้ยให้มันดูดีให้เกรดเราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกที่เราขาย ลงในเนี่ยที่มีคนมาซื้อมาอะไรเนี่ย เราได้150ตอนนั้นก็ดีใจมากแล้วอะค่ะ แต่ว่าหลังๆมานี่มันได้เยอะกว่านั้นถ้าเราทำให้มันออกนอกฤดูหรืออะไรไม่ใช่ออกนอกฤดูคือมันออกก่อนแล้วพร้อมเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ ให้มันเลื่อนเวลาขึ้นมานิดนึง
ให้มันเลื่อนเวลาขึ้นมาหน่อย
อย่างคุณประนอมก็ไม่ใช้หลอดไฟนะครับฉะนั้นแล้วต้นทุนเรื่องการใช้กระแสไฟฟ้าก็จะน้อยนะครับอย่างนครนายกเนี่ยใช้หลอดไฟเดือนตุลาเปิดไฟเดือนตุลานะครับประมาณสัก 2 ทุ่มเปิดยาวนะครับก็เปลืองค่าไฟแต่ที่นี่เขาใช้ดูแลในเรื่องของการอุดมสมบูรณ์ของใบนะครับใบอุดมสมบูรณ์เขาก็สามารถที่จะออกดอกได้เพราะว่าที่นี่ได้เปรียบเรื่องอุณหภูมิถ้าเทียบกับนครนายกนครนายกอาจจะเย็นช้ากว่าอันนี้อาจจะเย็นเร็วกว่ายกเว้นเขตนครนายกที่ติดเขานะ
ที่นี่อากาศให้
อันนั้นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนี่คือสามารถออกก่อนคือมะยงชิดเนี่ยใครออกก่อนกำไรฮะ ใครออกข้างหลังเนี่ยเสร็จ ถ้ายิ่งล่าเท่าไหร่ยิ่งเสร็จราคามัน
ค่ะ ยิ่งล่ายิ่งช่วงนี้ยิ่งลงเรื่อยๆค่ะ
ลงเรื่อยๆฮะแล้วมันจะไปดีทีตอนปลายอ่ะตอนคนอื่นก็ไม่มีแล้วเรามีอ่ะอันนั้น
แบบเดียวกับทุเรี
<laughs> แต่นั้นน้อยฮะ
แบบเดียวกับทุเรียนนะฮะ
นะแบบเดียวทุเรียน
ค่ะใช่ใช่
เอาตกเกตทำอะไรฝากแก่งโสภานะฮะ ต้องทำให้ได้ด้วยตกเกตทำอะไรครับอืม
ที่นี่เหรอคะถ้าสมมติว่าเกรด A เราก็ส่งที่ราคาพรีเมียมมันก็แพงไปอย่างเนาะ
อืม อืมใส่กล่องนะ
แต่ถ้าตก
เออ
เนี่ยกล่องผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสามารถเราศึกษาดูว่าไหนมันฝากได้อะไรได้แล้วมันก็เพิ่มราคาให้เราได้
ครับ ใช่ทำกล่องทำออกแบบบรรจุภัณฑ์นะฮะ
ค่ะ ถ้าสมมุติไอเนี่ยค่ะตกเกรดมันมีปัญหาว่าประสบการณ์คือปี58ฝนตกเก็บไม่ทันวันนั้นเก็บประยงชิดมันยิ้มให้เราประมาณ300กว่าโลค่ะ
อืม ยิ้มยิ้มยิ้มเขาเรียกยิ้มเออ รู้จักมะยงชิดยิ้มไหมฮะ
จากราคาที่เราเคยขายได้
มันยิ้มใต้ต้นไงฮะ มันตกแล้วมันแตก
แต่
ก็เลยยิ้มใต้ต้นเต็มไปหมดเลยเออ
อันนี้ยิ้มติดต้นเลยค่ะไม่ทำยังไงดีทำอะไรก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนาะ
<laughs> เออ อืม
พอดีที่นี่มันมีตลาดที่ว่าให้เกษตรกรนำผลผลิตไปขาย
อืม อืม
ก็เลยมาเปิด YouTube ดูทำอะไรที่มันจะแปรรูปได้ให้เราได้ราคา
อืม อืมอืม
ลอยแก้วลองทำลองทำเองเลยค่ะเปิด
ฝากแก่งโสภาเนาะ
YouTube ทำก็ได้มั่งไม่ได้มั่งอร่อยมั่งไม่ได้มั่งให้คนนั้นชิมคนนี้ชิม
อืม อืมอืม
จนเปรียวตกไม่ปีงคุณภาพได้อร่อย
อืม
อร่อยขึ้นก็ขายได้
ตอนนี้ขายสองลูกเท่าไหร่เนี่ยสองลูกเท่าไหร่
ทีนี้ อ๋อตอนนี้อันนี้จะอยู่ที่ 15 บาท
35สองลูกนะฮะ
ค่ะ
แล้วปกติกิโลมีกี่ลูก
กิโลหนึ่งนี่ถ้าเกรดเล็กรองสุดก็18 ถึง 20 ลูกอะ
อ่าฮะอ่าโลเท่าไหร่โลเท่าไหร่
ตอนถ้าเราพูดถึงตอนนี้เป็นเกรดเนาะ
เออ
ราคาหน้าสวนตลาดทั่วไปเนาะก็อยู่ประมาณ40
ฮะ
บาท
40 บาท
มันแต่กำไรเยอะมากเราไม่ต้องคิดอะไรมากหารแค่ว่า
อือฮึ ใช่
สมมุติเราใส่สามลูก
แค่เนี้ย เออ
สามลูกเราก็หาร6 3 18เราให้ได้หกถ้วย
ใช่ ครับ
กำไรเราได้เยอะแล้วค่ะสาว
ทำไปทำมาแพงกว่าไอ้นี้ป่ะ
ค่ะ
เอาไอ้ตกเกตทำไอ้เนี่ย
เรา <laughs>
แล้วไปเสิร์ฟตามรีสอร์ทตามเดี๋ยว ตอนกลางวันเราก็กินข้าวกันแหละร้านอาหารที่เป็นร้านรับแขกอะนะอย่างม่อนลับแลหรืออะไรพวกเนี้ยก็เป็นสไตล์นี้
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เอามาโชว์ก็คือทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเขามาทำวิจัยเกี่ยวกับ
อืม
มีงบประมาณมาให้ทำมะยงชิดลอยแก้วของกลุ่ม ค่ะ ก็รูปร่างหน้าตาก็สวยหน่อยแต่ที่เราเคยทำ
จะเป็นงบจังหวัดงบจังหวัด
งบจังหวัดมาช่วย คือถ้าเราทำอย่างเงี้ยปัญหาของเราคืออะไรทางจังหวัดเขาก็จะเข้าเกษตรก็จะเข้ามาช่วย
อืม